ก็สวยผมก็สวยนะครับเฮ้ย
น่าขี่ไหมน่าขี่ไหม
ป้าทั้งเขาทั้งแซ่ทำไมไม่นักขี่ครับเขา
อะไรรถ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขายมอเตอร์ไซค์มือสองบิ๊กไบค์นะครับ คือถ้าจำได้เนี่ย เราตามมาจากคลิปที่ได้หนึ่งล้านวิวจากมนุษย์ต่างดาวที่ไปไปอยู่ที่ที่ไหนนะมนุษย์ต่างดาว ที่
พระรามสามครับผม
เออใช่ลงเอ้ยลงพูดไม่ได้ <laughs> พูดไม่ได้ว่าที่ไหนนะครับยังจำกันได้ไหมครับสองท่านนี้จำกันได้ไหมครับโห เอฟ ซี ลงแล้วชอบมากเลยครับ เราเลยต้องขออนุญาตมาบุกถึงร้านเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำนะครับ หลายๆคนบอกว่าขอพิกัดหน่อยว่าอยู่ที่ไหนนี่นะครับสองตัวจริงเลยครับนี่ที่ชื่อคุณอะไรนะครับ
ชื่อมิวค่ะ
คุณมิวนะครับ
มะปางค่ะ
คุณมะปางนะครับนี่ครับที่ เอฟ ซี ถามหานะครับ ตอนนี้คุณมิวทำอะไรอยู่ที่ไหนครับ
อ่านี่ก็เปิดร้านบิ๊กไบค์อยู่ที่ พระประแดงค่ะ เป็นร้านชื่อร้านเบิ้ลมอไซค์ค่ะ
อ๋อคือคุณมิวเนี่ยเปิดร้านมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นร้านบิ๊กไบค์นะครับ มือสองที่เนี่ยมีมีขายมือสองหลายรุ่นมากเลยนะครับ มีหลายรุ่นมากเลย แล้วตรงเนี้ยสามารถ turn ได้ด้วยนะ ถ้า เอฟ ซี มนุษย์ต่างดาวเห็นคลิปเนี้ยอยากซื้อรถบิ๊กไบค์ก็ที่นี่ได้เลยอยู่พระประแดงนะครับ ร้านเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้าใช่เบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้ามนุษย์ต่างดาวก็อยากได้มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ครับผม
อ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้คุณมิวพาไปดู
โอ้โห
อยากได้แบบไหนบอกคุณมิวกัน
ครับได้เลยครับ
อยากได้แบบไหนคันไหนซีซีใหญ่หรือเล็ก
ย้ายครับผม
อยากให้คุณมิวหรือมะปางพาไปดู
สองคนเลยครับ
เอ้ ยอ่างั้นเราไปดูในร้านดีกว่าเชิญครับ
Open eye.
เฮ้ยโอ้ยมามาไงเนี่ย
นะ
มาไงเนี่ย
มาซื้อมอเตอร์ไซค์ครับ
เอ้ ยโอ้ เอฟ ซี จะดูสาวๆที่สวยดิชอบรุ่นไหน
ครับ ชอบมาครับผมชอบลุงคนนี้ครับ
ชอบรุ่นนี้นะ
ครับผม ลุงนี่เขาสวยเขาเท่เท่เลยครับ
ไหนพาไปดูคันนู้นหน่อยพาดูบิ๊กไบค์หน่อยพาไปดูคันนู้นหน่อย
นี่ครับ
อุ้ยคันนี้คัน้คันนี้สวยไหมคันนี้สวยไหม
โอ ตัวนี้ครับ
เออ
โคตรเท่เลยครับผม
เท่ไหม
ครับผม
คันนี้โอ้ย
เอ้ย
อันนี้ไงคาวาซากิ
อ๋อ
นี่คาวานะ
ถ้าผมไม่ได้คันนี้ผมไม่กลับนะครับผม
เอาเอาเห็นยามาฮ่ายังเห็นยามาฮ่ายัง เห็นยามาฮ่ายัง
ป๊าบคันนี้นะนักขี่ที่สุดครับผม
เอาละ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยจริงหรือเปล่าอยากขี่คันนี้เพราะอะไรเอาดีเอาดี
นะ ถูกใจถ้ามอเตอร์ไซค์ทับผมด้วยนะครับ
เอ้ย ที่เดินไปดูทั้งร้านแล้วนะมนุษย์ต่างดาวมีถูกใจแล้วครับหนึ่งคันคือคันนี้นี่โอ้ยแข่งกับพี่หลองได้เลยนะ
ครับแต่ว่าเสื้อคันแน่นนั่งคนเดียวไม่ได้มันต้องนั่งสองคนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าไง อ๋อต้องนั่งมีคนนั่งยังอ่ะชวนดิชวนดิชวนดิ
ครับผม เฮ้ย
ซ้อน
ชวนดิ
สองคนนี่นะ
สองได้ไหม
ชวนดิชวนคนไหนอ่ะชวนดิ
สองสองคนเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย เหลือให้พี่บ้างสิวะคนเดียว คนไหนเอาคนเดียวเลือกเลย
เฮ้ยเราต้องจ่าฉลาดครับผม
เฮ้ยโอ้
เออเพราะเลือกไม่ถูกครับ
ย
สวยถ้าสองคนเลยครับผมตอนเลือกไม่ถูกมันต้องจ่าฉลาดเลยครับผมเฮ้ย
นี่ นี่ตามมาจากคลิปหนึ่งล้านวิวเลยนะคนดูเยอะมากคุณประปางกับคุณมิวอ่ะคุณดูเยอะมากเลยถึงต้องตามมาถึงร้านนี่เลยนะเนี่ยเพื่อ
ครับ
เอฟ ซี เลยนะใช่ไหมเพื่อ เอฟซี
ใช่ครับผม
มนุษย์ต่างดาวเลยนะไม่งั้นไม่มาถึงนี่นะ
นี่เป็นสีใหม่นะครับ คุณมนุษย์ต่างดาวนี้เป็น
ครับ
สีใหม่โฉมปียี่สิบสองครับ
อ๋อ
รถสภาพสวยเหมือนใหม่ ที่ร้านเราคัดรถ แบบคัดสภาพรถสวยทุกคันนี่มา
สวัสดีครับ
ให้ลูกค้าครับ รถสวยราคาแบบ ราคาเร้าใจครับ
ครับผม
คันนี้เปิดราคาอยู่หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
อุ้ยแสนห้าเองนะแสนแสนเท่าไหร่นะแสน
โอ้ แสนห้าเองครับผม
แสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ห้าหมื่น
แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
รถ อ่ารถสีใหม่ปียี่สิบสอง
อุ้ยปีสองพันยี่สิบสอง
ประหยัดประหยัดกว่ารถใหม่ไปประมาณแปดหมื่นบาทครับ
โอ้
โอ้
เอาเอา
แล้ว
ยอดเลยครับ
เลขไมล์ใช้ไม่เยอะนะครับ เลขไมล์ใช้แค่ สามพันแปดร้อยโลแท้เลยครับ
เลขไม่สามพันด้วยอ่ะแสนห้าหมื่นนะผู้ต่างดาว
โอ้ ครับ
เฮ้ยต้องชนะนะ
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยต้องชนะที่คันนี้เลยนะ
ครับผม
โอ้โหอย่างรออ่ะขับคันนี้เนี่ยโอ้ยตึมอ่ะบอกเลย
ครับ
โอ้พี่ออกรถเท่าไหร่อ่ะถ้าถ้าดาวอ่ะ
เดี๋ยวหลังไมค์คุยกันของเราแต่ว่าส่วนราคาปกติทางหน้าเพจร้านมีราคาทุกคันเดี๋ยว
อ๋อหลังไมค์คุยกัน เพจเพจร้านเพจชื่ออะไรพี่
ชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้าครับ
เบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้านะครับเข้า
ครับผม
เฟซบุ๊ก เลยใช่ไหมพี่เบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้า
ใช่ครับ แล้วก็มี YouTube ด้วยครับเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้าครับผม
โอ้ยมี
ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับครับ
สองช่องทางเลย ถ้า ถ้ามา
ครับ
อยู่ไหมอยู่ตลอดไหมเนี่ย
ก็ได้ครับอยู่ครับอยู่ครับ
ผมชี้พิกัดให้แล้วนะ เอฟ ซี นะผมบอกพิกัดให้แล้วนะ
ทางร้านมีหลากหลายรุ่นนะครับ
งั้น มนุษย์ต่างดาวคนเดียวนะมีหลายรุ่นเลยพี่อ่ะไหนพาไปดูหน่อย
ครับ มีหลากหลายรุ่นนะครับ เริ่มเริ่มต้นตั้งแต่ฟรีดาวน์นะครับที่ร้านเรามีเริ่มต้นแต่ฟรีดาวน์แล้วสำคัญคือซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ
ถ้า
เครดิตดีฟรีดาวน์แล้วก็ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำออกรถได้เลยครับ
ครับ
วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยความมั่นใจแค่ไหน
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ครับผม
ซ้อมหนักกว่าเดิมไหม
หนักกว่าเดิมครับผม
เจอฝ้ายเมฆากับเจอเกียนดาวเนี่ยรู้สึกว่าอันไหนหนักใจกว่ากัน
ครับผม ก็ พอๆกันครับผม
พอๆกันนะแต่เราเต็มที่เนาะ
ครับผม ครับผม
โอ้โหนะครับเดี๋ยวฝากเลยนะวันที่ยี่สิบแปดนะครับพี่ฝ้ายบอกพี่ฝ้ายหน่อยดิ
อีกไปครับ
อ่า
ส่งมาให้ดีนะครับ
อ่า
วันที่ยี่สิบแปดนะครับ
เอ้ย
เดี๋ยวก็รู
เอ้ยขิงแล้วอ่ะขิงแล้วอ่ะ
้
ถามถามคุณปางคุณมิวดิ
ครับ
ไปไหมถามหน่อยดิถามหน่อยดิ
ผมไม่รู้จัก
เอ้ยถามเลยคุณมิวคุณปางไปดูชกมวยไหมครับ
พี่ครับวันที่ยี่สิบแปดผมไปโชว์ไปดูไหมครับ
ไปไปเดี๋ยวไปให้กำลังใจ
เอ้ย
เอามอเตอร์ไซค์คันนี้ไปสองกันนะครับ
ถ้า
เรา
ถ้าไปได้เต็มที่เลยใช่ไหม
เต็มที่เลยครับผมท่านพี่
โอ้
ถ้าสาวไปนะเต็มที่เลยครับ
เอ้ย
พี่ไฟพี่ไฟเดี๋ยวก็รู้
เอ้ยเฮ้ยฝ้ายน้องชายน้องชายพี่บอกเลยนะกำลังใจเขาดีนะมนุษย์ต่างดาวอ่ะซ้อมบ้างนะพี่ดูเฟซเอ้ยไม่ดูเฟซฝ้ายนะถ่ายหนังอย่างเดียวเลยโอ้โหถ่ายหนังอย่างเดียวจะเอาเวลาที่ไหนซ้อม
เออ
ราคามันไหลไปแล้ว
เออราคาไหลไปแล้ว
ไหลไปถึงไหนแล้วเนี่ยซ้อมหน่อยบอกผู้กำกับเดี๋ยวขอซ้อมมวยหน่อย
อย่าซุ่มอย่าซุ่ม
เออดูเป็นอะไรถ่ายหนังถ่ายหนังโอ้โหจะสู้ได้ไงราคาไปถึงดาวอังคารแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยดูกำลังใจเขาดิสองท่านดิเป็นไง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 
นี่
เป็นไง
มามาเติมพลังใช่ไหมเนี่ยหรือ่ว่ามาหมดพลัง
ใช
ครับวันที่ยี่สิบแปดจะขับรถคันนี้ไปนะ
อ่า ยี่สิบแปดแล้วคันนี้เลยนะเนี่ยคุณมิวกับคุณปางก็ไปด้วย
ครับผม
เอฟ ซี เอฟ ซี ได้อยากเห็นนะอยากเห็นคุณปางกับคุณมิวนะ
ครับผม
ยี่สิบแปดนะสุขใดไหนเล่านะนี่แน่นอนนอกจากคุณครูนัทแล้วเนี่ยยังมีสองท่านนี้นะ
ครับ
เอฟ ซี นะ
สุดท้ายก็ฝากแฟนเพจมนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับ แฟนคลับมนุษย์ต่างดาวนะครับ รบกวนติดตามเพจร้านเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้า YouTube เบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้าขอบขอบคุณอย่างมากนะครับ ผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ แล้วก็ทางร้านไม่ได้ขายแต่รถบิ๊กไบค์อย่างเดียวนะครับ
ครับผม ครับ
รับซื้อรถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศเหมือนกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ติดต่อผมมาได้เลยครับ รับซื้อถึงหน้าบ้านท่านนะครับ ให้ราคาดีนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกๆท่านครับ
ครับ ครับ
ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันครับ
เย
เดี๋ยวก็รู้
้